สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC มิ่งครับ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ มิ่ง สวัสดีแม่แม่นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับคุณ ไอแสบ คึกแห้ง คึกแห้งไอแสบคุณ คึกกีตาใดกับโบโหเด้อแม่แม่เอ้ยนี่ นั่น โอ้ยหลับตาไว้ท่านเด้อหลับตาไว้บ่ท่านก็ถึกดินอีก มิ่ง อุ้ยหนอ อย่าคึกหลายผุนแม่เพิ่นกับพ่อแม่เพิ่นเอา เอา อย่าแกล้งหลาย อย่าแกล้งยายหลาย อายสาวแน่ สาวมันนี่เอ้ยสาวมันนี่เบิ่งแม่กับลูกเพิ่นนั่นแกล้งยาย สิได้กินบ่น้อมื้อนี้น้อ สิได้กินวิตามินซีบ่ ผู้ใดสิเอาให้กินคันบ่แม่นยายเอาให้กินอย่าสักคึกหลาย แน่ อย่าดีดหลายลูกพี่ ดีดแล้วดีดแล้วดีดว่ามีหมองอยู่แล้ว อย่าดีดอย่าดีด อย่าดีดอย่าดีดอย่าดีด อย่าดีด ดีดบ่ได้กินเด้อนี่ อย่าแกล้งเด้ออย่าแกล้งยายเด้อมิ่งเด้อ แม่แม่เอ้ยลูกชายเจ้าดีดคักแล้วก็แกล้งข่อยนำ <laughs> แกล้งเก่งคักว่า อย่าแกล้งอย่าแกล้งก็บ่ฟัง แม่กับลูกเพิ่นจอมสาเลย จอมซ่าครับ ก่อนสิให้สร้างกินให้คนซิมก่อน วิตามินซี <laughs> วิตามินซีค่ะให้กินอีกก่อน อ้าว กินตัวเอง อร่อยครับ อร่อยแซ่บครับ เสียงก่อน นิ่งเสียงก่อนนิ่ง แม่ก็คือกัน เอ้า สามสอง เอ้าเยอะแล้ว พักก่อนครับ ขอบคุณแม่หนึ่งครับ ขอบคุณวิตามินซีครับ ไปกินทุกวันครับ พ่อก่อนแม่กับลูก ไปแล้วครึ่งกระป๋องแล้ว กินอีกรอบที่สอง อีกครึ่งกระป๋อง ประกาศอีหยังน้อผู้ใหญ่บ้าน เสียงนี้คือเสียงผู้ใหญ่บ้าน <laughs> โอ้ยอย่าคึกหลาย ผุ่นแม่เพิ่นเอา อย่าแกล้ง อย่าแกล้ง สาวมันนี่เอ้ย มาเบิ่งผู้บ่าวแกล้งยายเด้อ สาวมันนี่ แกล้งยาย แกล้งยาย จะแกล้งดีหลาย ยายบ่เอาอันวิตามินซีให้กินเด้ บ่เอาหญ้า บ่เอาขนมให้กินเด้ เดี๋ยวไปเว้าสาวให้มิ่งก่อน บ่มีคนไปเว้าสาวให้ละว่า เพิ่นเลยแกล้งยายนี่ฮะ จะไปเว้าว่าจั่งใดน้อ โอ้ย สาวมันนิ่ง สาวมันนี่ พี่มิ่งแกล้งยาย ซอยยายแน่หุ่นเงา แทะแล่แทะแล่อีกแล้ว สาวมันนี่ซอยยายแน่พี่มิ่งแกล้งกับแม่เพิ่น มาหาสาวมันนี่ดีกว่าเนาะสาวมันนี่บ่แกล้งเด้ เพิ่นแล่นเพิ่นย่างอย่างเดียวพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้ย <laughs> ศูนย์แฮง เว้าพื้นก็บ่ได้ ศูนย์เฮ็ดหยัง เว้าพื้นก็บ่ได้เด้นี่ เว้าพื้นกันก็บ่ได้ ทางนี้ก็ย่างเอา ย่างคักๆเบิ่ง สองมื้อสองคืนนี่ฮอดโคราชแท้ อู้ อู้รถใครมา ตื่นแล้วตื่นแล้ว สาวมานี่ อันนั้นก็หูพึ่งแล้วนั่นหูพึ่งแล้ว คิด เอาเลย เพิ่นคึกแห้ง <laughs> เพิ่นคึกแห้ง
คือแห้งแล้วบ่เบิ่งมันใหญ่จน
เออ เออ พุ่นน่ะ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 โอ้ยนอก
อันนี้ก็ติดเจ้าของบานเนาะ
ติดคักติดแน่บ่นอนกัน
ก็นอน มันเกลียดมันงุนงิดมัน
งุดหงิด อย่างุดหงิดลูกอย่างุดหงิด ขอบคุณนะคะแม่ๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีก็จะจบคลิปกันเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ